โอนไฟล์นะคะจากมือถือ Android ของเรานะคะไปยังเครื่อง macbook นะคะแต่เรามาดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็ดาวน์โหลดแอปชื่อว่า Android File Transfer นะคะสำหรับ Mac OS จากนั้นก็เข้าที่ Google Chrome นะคะแล้วก็ search คำว่า Android File Transfer นะคะจากนั้นก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม Hub Adapter มือถือ Android แล้วก็สายชาร์จ Android นะคะ macbook Pro นะคะ จากนั้นต่อ Hub Adapter เข้ากับ macbook เสียบสายชาร์จเข้ากับมือถือ Android นะคะ จากนั้นต่อสายชาร์จของ Android เข้ากับ Hub Adapter นะคะ จากนั้นก็กดปุ่มอนุญาตที่มือถือ Android นะคะ เพื่อให้เข้าถึงข้อมูล หลังจากกดอนุญาตก็จะมีตัวแอป Android File Transfer นะคะ ที่เราติดตั้งตั้งแต่ขั้นตอนแรกจะเด้งขึ้นมาเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็สามารถที่จะถ่ายโอนไม่ว่าจะเป็นไฟล์รูปไฟล์วิดีโอ จากมือถือ Android มาไว้ที่เครื่อง Mac ของเราได้เรียบร้อยนะคะ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ เม้นบอกปิวด้วยนะคะ หรือว่ามีคำถามอะไรยังไงก็เม้นถามกันได้เลยนะคะ